มาสมองหมูครับ
นะ
สมองหมู
นี่สมองหมู
ลองจิ้มมันต้องจิ้มมันต้องจิ้ม
เดี๋ยวกินไม่ได้อ่ะกินไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ อืม อืม อย่าพูดว่าอร่อยดีกว่ามัน
ฟันฉุยเลยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮลลี่โคตรสวย ลายสวยจัด
โทรศัพท์กูพังแล้วดิมึง
นี่
มีเดียม เป็นไงบ้างวะ ดีบอ
โคตรอร่อย
จริงเหรอ
โคตรอร่อย
สมราคา